ต้ม่เป็นนขีคกับสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเอฟซีเบิร์ดสุขูสุคนเด้อร์มันนี้มาผูกกับซองสาวไก่สาวลาวอีกแล้วเนาะกับบรรยากาศยามเที่ยงเนาะพี่น้องมันนี่กะสาวไก่ได้มานะเสาวเข่งพี <c oughs> ่น้องสบายดีบมาต้องยืนขนาดนั้นก็ได้เอาอีนังยิ้มยิ้มสบายดีไหนนะสบายดีไปลุงสบายดี สบายดีก่อนได้ไหมกิขนมแล้วสบายดีใช่ขนมใช่ขนมสบายดีป้าลุงป้าลุงอ้าวราไปจ้าเจ้าไก่กระสิพามาเบิ้งวิธีอบเตาหรือว่าเห็ดเตาเนาะพี่น้องธุรกิจมืดอะไรอย่างเงี้ยเห็ดถ่านนางพายนั่นแหละเนาะตอนนี้เพิ่มกำลังก่ออยู่พี่น้องนี่กลังสิ ไปเบ่งกันเลยใส่ใส่ดินโพมาเบ่งวิธี่นเห็ดพี่น้องค่นใส่ยังเนาะเอาเพื่องกอยจากกะคีตบมพี่น้องเลยกับดินโพนเนาะมันกระสีเหนียวเนียวเคยเห็ดอยู่พี่น้องแต่ยังน้อย,ยข้ังหนึ่งในชีวิตเคยเห็ดคือกันพี่น้องเอ้ยเตาถ่านนี่กะเคยเห็ดกับอ้เนาะ เป็นตานานอะไ ขุดโพนเห็ดเลยพี่น้องเอ้สบายตอนนี้กำลังก่อตีนเนาะพี่น้องก่อตีนหอบหอบเตาแล้ว มันจะเป็นบลองดังไพนะ่ทางนี้เตาผอของเสาเข่งประมาณเดี๋ยวจะสอบนะสามนี้นะสามสิบสามสิบสอบจักมือน่าแล้วก่อนมือนี่เลยโอ้ เก่งเลยผึกิเหดเล้วมือเดียวเลยพี่น้องเอาว่ามือเดียวเนาะหลินขี้ตมพี่น้องหักอุ้ยตาย ถ้าเบิง่งเขาจะเอาเพืียงใส่แล้วก็เหยียบสะก,กันพี่น้องเอ้ยไปไม่ไกลล้งไปลองดูค่ละลุงบลินดูอบซอยแล้วนี่ไปไม่ไ,มไปเหยียบเดียวไม่คืออะไรนะเป็นติดจิกเนอะจุ๊บจุ๊บแล้วแล้วไ,ไหวลหัไไวไหลหัว ม่ก่อนแล้วมันมันดิบกับอุ้ยเดินพงเดินมาไหมนะผมก็ปวไปเห็ดอียางนางกันนั่นอยากพายแก้วปอเจ้าอะไรฮู้เดบอกเลยบอกมาจุดไปลองควันกุ้งกุ้งเอาเกบก่อนบมแหอีกยังบนทันโอบแล้วก็จุดเลยลูกพอแลเนี่ยคอยดูดำเลยเนี่ยบังบังสาว ยังเจ้าอย่ยังเ้ามีีชีวิตบ้านเฮ้าพี่น้องเห็ดเตาถ่านขายเนาะมีทีชีวิตบ้านเฮาพี่น้องเห็ดเตาถ่านขายเนาะ ว้าวน้ำอีกไปไงกี้ถ่ายแล้วดูเราเห็ดยังแต่แรกนางเราเบียบวิธีเห็ดก็ประมาณนี้แหละเนาะแข่งลงลินดูอย่าเราอายกันจะไปเดบุกดอสลินป่ะตุ๊บวุ้ใหญ่กินเนี่ยดาแค่สักแล้วแม่แปะตรงน้นไแปะ Tôi muốn phiền lại. Hai người. đi đi Cái Có Con hả tao. Không? Ừ. Có cái hả này qua mày nữa. กำลังโบกพี่น้องเริ่มโบอกอีกแล้วมาไว้ ดินนี่ะครับอันนี้เนี่ย,ด,นนยดินแบบเหนียวค่ะกะลีเนาะดินโพน,นโอ้ยของแม่ลูกแบบนี้มันเบอร์พคพาไม่ได้ดอกยขั้นบนแม่เอาเองชื่อเลี้ยงเนาะแบ่เป็นแบบนี้ได้แบั้นบนแบ,บน่ เพียงเรากอเหดุ up, <c oughs> ักนอนปรจำไปแรกแล้วซื้อไปนเรีองนะเมื่อไรอยซื้อไปกินอะไรวะแน่เลยปาพี่น้องมาเบิ่งกันอีกเนาะย่างเลย กับโกะบอดินเหนียวค่ะกะลีพี่น้อง,งลเอลยยืนอยู่นี่ มาพี่น้องเอาไปเบ่งความคืบหน้ากันเลยนอกว่าหฮอดไซเรวมาไ,ไว้ไมาเหยียบตมมาไว้<อ>มากับน้องก,กีกี้เนะาะก,ก,ก,กำลังเข่งพี่น้องเข่งแล้ว จะพวกราลเงินคุ้นเลยคิวเป็นเลยปัปูปับพี่ห่วยเขาสั่งรถปักคีวขันบ่พ่อเขาเอาบีนมาตืมเด็กหน่อยสองล้อบยกดูหุบคุ้นเลยเนาะบันและอกัสชิลงมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้อง ติดตามกันเถอะละคันตอนเนาะไปะพี่น้องไปเบิ่งกันอีกก่อนชิมเมอร์บ้านเนาะนี่เมาต่อเนื่องอีกบ่ ยมันได้กินมันแล็บัดนี่เจ้านาขึ้นบัดนี้แล้วมันตันตุกเลยแหละบอกจะพูนให้เล่นอีกบอกบอกติดหูทั้งลุ่มพอาะแหละม่แล้วง่ายพี่น้องแล้วแล้วมาหนี้มื่อคืนแล้วปะเห็นเมื่อคืนบะวะน้อยละใหญ่เหรอเมื่อคืน บบรทิบรจดบริทีมกยงได้หมักแบบยกพืนอีกเลยนี่ไวรีพวกลายรีนี่ถือนะคบเก็บใสงมึงเง่มึงได้มึงติดกันบอบมึงได้หวอนน้ำผัดผิ่โอกคือตึงหัวพี่น้องโอกคือไปได้เลย สำหรับคลิปนี้สาวไก่ก็จะขอจบคลิปไว้สำเร้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องสาวไก่สาวลาวนี่เด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อสิบุริภาตคลิปใหม่ๆจากส่องสาวไก่สาวลาวเด้อพี่น้องสบายดี